สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ DoctorCar เหมือนเดิมครับทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45 ครับรายการ DoctorCar ก็เป็นรายการที่หลากหลายเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ครับรถยนต์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่ 5 แล้ว ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับเวลาที่ท่านเอารถเข้าไปซ่อมนั้นก็แพงมากๆและก็หาช่างยากมากๆครับที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการซ่อมรถแต่วันนี้ก็ต้องบอกว่าหลากหลายกับรายการ DoctorCar นะครับวันนี้พี่หมอมาที่งานมอเตอร์โชว์ครับอยากเข้ามาดูในเรื่องของยานยนต์ที่ทันสมัยและล้ำยุคสุดๆครับในยุคนี้เมืองไทยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของรถ EV หรือรถไฟฟ้า 100% เดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับแต่ในเรื่องของสโลแกนนั้นขาดไม่ได้เลยครับคือไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณนั้นเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับนี่คือสโลแกนของรายการ DoctorCar เอาละครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่าว่าข้างในนั้นมีรถที่น่าสนใจอะไรบ้างค่ายไหนบ้างนะฮะแต่ช่วงนี้ขอพักเบรกสักครู่พบกันเบรกหน้าครับ โอ้ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับวันนี้ติดตามผลงานครับท่านผู้ชมครับนะฮะของค่าย Great Wall Motor ครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวทั้ง 500 นั้นที่พี่หมอเคยนำเสนอออกในรายการมาแล้วนะครับ วันนี้ได้มาดูตัวจริงครับกับงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 ครับ โอ้โหโคตรใหญ่เลยครับเป็นรถ SUV ที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในเมืองไทยแล้วนะฮะตอนนี้สุดยอดครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะเห็นภายนอกใหญ่ขนาดนี้แล้วข้างในนั้นต้องชมครับไปเดี๋ยวไปชมข้างในกันครับ โอ้แล้ว โคตรสูงเลยฮะท่านผู้ชมครับ ลุยน้ำลุยฝนกันได้สบายๆฮะโอ้โห มาเปิดดูเลยดีกว่าฮะเฮ้ย โอ้โห นี่แหละครับ Great Wall Motor นะครับ แทง500 <laughs> เฮ้ยโอ้โหโคตรกว้างใหญ่ใหญ่มากๆจริงนะครับ นะฮะแล้วก็ข้างในนั้นหรูหราอลังการมาก โหแล้วก็ดูเบาะนะฮะเบาะเขาทรงสปอร์ตนะครับโอ้โห ไฟฟ้าหมดครับ นะฮะปรับไฟฟ้าหมดฮะ เดินหน้าถอยหลังนะครับ โอ้อำนวยความสะดวกได้ดีเยี่ยมแล้วก็ ที่เก็บของนะครับของ ผู้ขับขี่นะฮะแล้วก็ผู้ที่นั่งข้างๆ โอ้โห ใหญ่มากๆครับ ข้างในนั้นต้องบอกว่าโอ้โหโคตรใหญ่เลยฮะไปดูคนนั่งหลังคนนั่งหลังเป็นยังไงนะครับ มา เปิดเข้ามา โอ้ครับ สุดยอดเบาะพับได้ด้วยท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะ ขึ้นลงแบบสบายๆ ข้างหลังก็นั่งได้ต่ออีกนะฮะนะครับ นี่แหละฮะ ต้องบอกว่า6ท่านนี่สบายๆหลวมๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างในนั้นกว้างมาก กับหลังคา ดูดิฮะ สูง180นะครับความสูงคนนะฮะความสูง180นี่นั่งศีรษะยังเหลือเยอะเลยครับ โอ้โห แล้วก็มี ราวแอร์ที่ยันข้างหลังเลยครับโอ้โหสุดยอดครับ นี่แหละฮะ ดูหน้ารถแล้วอย่างโหดต้องมาดูตูดรถ <laughs> นะครับเอาภาษาคนไทยกันแบบง่ายๆนี่แหละครับโหนี่เป็นกันชนในตัวนะฮะ และดูดิฮะกันชนที่ต้องบอกว่า บึกบึน โอ้โห สุดยอดครับเปิดจองนะฮะแต่ราคานั้นยังไม่ได้บอกนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามนะฮะว่าราคานั้นพี่หมอว่าจับต้องได้เลยฮะเพราะว่าในเรื่องของการที่มาจำหน่ายอยู่ที่เมืองไทยนั้นราคาไม่แพงนะครับแล้วก็กับรถที่เป็นรถ SUV ที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในเมืองไทยแล้วดีกว่าครับของค่ายเคสวอลมอเตอร์ครับกับตัวแท้ง500 ครับโอ้โหสุดยอดครับพี่หมอพามาให้ท่านเห็นแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสุขกับรถยนต์ที่เป็นรถใหม่ๆนะฮะของงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 ครับแต่ทางบ้านก็ยังเดือดร้อนกันครับในเรื่องของรถยนต์ที่ใช้แล้วมีอาการอะไรมีปัญหาอะไรนะครับพี่หมอจะตอบคำถามให้เหมือนเดิมท่านที่ชมอยู่ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยไปตอบคำถามทางบ้านดีกว่าครับที่โทรมาถามในเรื่องของอาการรถครับไปตอบคำถามพร้อมๆกับพี่หมอDoctorCarกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ใหญ่ครับโทรจากจังหวัดไหนครับ
พี่หมอ กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรครับผมเชิญครับ
ครับพอดีผมใช้SLC 300อะเนาะ
ครับ
รถ ปี 2017
S L S S
ครับ
S L C
SLC เป็น SLK ครับ
S L K
แต่ว่าแต่รุ่นที่ผมซื้อเนี่ยมันเป็นโค้ดมันเปลี่ยนเป็น SLC
ครับ เป็น R ครับ S L C ครับครับ
ครับแล้วคราวนี้ผมจอดรถผมออกปี2017เนาะแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้ใช้เลย
ครับ
หกปีวิ่งอยู่3,000กว่ากิโล
โอ้โห
อันเนี้ย อันเนี้ยพอดีผมก็เอาไปกินกาแฟ
ครับ
ไปกินขับไปกินกาแฟ เกน้ำมันก็อยู่ประมาณหนึ่งขีดขีดครึ่ง
ครับ ครับ
ก็ขับไปปกติเลยครับกินกาแฟเสร็จจะกลับบ้าน
ครับ
สตาร์ทไม่ติด
อืม
อันนี้พอสตาร์ทไม่ติดก็ ก็เราโทรถามที่ทางศูนย์
ครับ
ทางศูนย์ก็บอกว่าเป็นที่ตัวอะไรเนี่ยเกี่ยวกับวาล์วแรงดันน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
ทีนี้ผมก็เลยลองเติมน้ำมันดูก็เติมพอเติมน้ำมันสักสิบกว่าลิตรก็สตาร์ทติด
ครับ สตาร์ทติดอ่าฮะครับ
อันนี้พอผมกลับมาที่บ้านปุ๊บ ผมก็เติมเต็มถังเลย
ครับ
เติมเต็มถังแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็ขับไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
เป็นอีกน้ำมันเต็มถังเลยคราวเนี้ย
อ่าฮะ
ก็คงจะเป็นตัวเดิมทีนี้ผมก็เลยต้องขึ้นรถสไลด์กลับบ้านเลยฮะก็ขึ้นเอารถสไลด์มาจอดที่บ้านพอจอดที่บ้านได้คืนหนึ่งสตาร์ทติด
ครับ อืมครับ
ครับทีนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่น้ำมันหรือเปล่าทีนี้ผมควรจะเติมน้ำมันอะไรใส่รถไว้อะตอนนี้ผมใช้โซฮอล์95ที่เติมไว้เนี่ยมันเหมาะกับรถหรือเปล่าฮะ
ถ้าไม่ค่อยได้ใช้อะไม่ควรเติมอะครับ ถ้าบอกว่าโอ้โห2017แล้ววิ่งไป
ควรเติมอะไร
3,000 กว่าโลตอนนี้ ปัจจุบันนี่
3,100ครับ
ครับไอตัวแก๊สโซฮอล์เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ฮะมันอาจจะระเหิดระเหยนะครับก็เหลือแต่เป็นน้ำมันเน่าแล้วทีนี้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้ใช้บ้างไหมครับ
ไม่ได้ใช้อะปีหนึ่งเนี่ยจะขี่อยู่ประมาณ เอามาอุ่นเครื่อง นวดล้อบ้างอะไรบ้างก็ปีหนึ่งจะขี่ประมาณไม่ถึง1,000 โลครับ
โอ้โห
คือขี่จริงๆเลยคือเข้าศูนย์ไปถ่ายน้ำมันเครื่องแค่นั้นเอง
เชื่อได้ไหม
ครับ
ครับควรจะใช้เป็นตัวป้ายเหลืองครับเป็นน้ำมันซูเปอร์ป้ายเหลืองเลย นะครับ
ซุปเปอร์ป้ายเหลืองของปั๊ม
ซูเปอร์ป้ายเหลืองเลย ทีนี้เดี๋ยว
ครับครับเดี๋ยวจะได้ถ่าย
พี่ใหญ่ต้องเอาไปโปรแกรมนะ อันนี้ต้องเอาไปโปรแกรมนะเพราะว่ามันมีปัญหาแน่และน้ำมันนี่ที่บอกว่าเติมไปเต็มถังเลยนี่ใช้เกือบหมดยังครับ
ครับ โอ้ยังไม่อยู่ยังวิ่งไม่ถึง100 โลเลย
ไม่ถึง100 โลโอ้โห
คือตอนเนี้ยก็คือต้องเข้าสู่แล้วไปถ่ายน้ำมันเก่าออกให้หมดใช่ไหมฮะ
ก็ดีครับก็ดีพูดถึงว่ามัน
แล้วก็ไอตัววาล์ว
มีน้ำมันปนอยู่แต่ว่าอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งบางที
ครับ
เซ็นเซอร์อ่านค่านะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันออกเทนไม่ได้มันก็เลยสั่งตัดระบบไม่ให้มีการจุดระเบิดหรือการ
อ๋อ
ทำงานของเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ก็อย่าพึ่งนะครับพี่ใหญ่อย่าพึ่งเดี๋ยวไปถ้าถ่ายน้ำมันออกได้ก็ดี
ครับครับ
นะครับแล้วก็เติมไอ้ตัวซูเปอร์ป้ายเหลืองนะครับ
ครับ
อันนั้นอ่ะเติมไปเลยแต่ว่าไม่ต้องไปเต็มถังนะครับไม่ต้องไปเต็มถังเอาแค่ประมาณสัก
โอเคครับครับ ครับ
2,000 บาทก็พอแล้ว นะฮะเลี้ยงเอาไว้แค่นั้นเองเพราะว่าถังรุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นถังพลาสติกไม่ได้เป็นถังเหล็กไม่จำเป็นต้องไปเติมเต็ม
ครับ อืม ครับ
นะครับเอาให้ลูกลอยมันล้นจากลูกลอยพอเพื่อป้องกันลูกลอยแล้วก็ตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงปั๊มติ๊กเป็นสนิม
อืมครับ
นะครับ
อ๋อครับครับ
เอาแค่นั้นพออย่าเพิ่งไปเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นตัวกงตัวกักอะไรพวกนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนไปลองโปรแกรมดูก่อน
โอเค อ๋อ คือยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไหล่ใช่ไหมฮะ
ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับลองครั้งแรกต้องลองไปโปรแกรมดูก่อนครับพี่หมอว่า
อ๋อครับ ครับแล้วก็
สาเหตุที่มันเกิดจากมันอ่านค่าว่าน้ำมันไม่มีออกเทนครับมันก็เลย
อ๋อครับผม
สั่งไม่ให้ติดครับตรงนี้
ก็คือมันสตาร์ทตึ๊ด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 แต่มันไม่ยอมติดอะนะฮะก็คือมันสั่งไม่ให้ติดใช่ไหมฮะ
ครับนั่นแหละครับมันคือออกเทนมันอาจจะไม่ได้นะครับแต่แรงดันน้ำมันน่ะมันได้แต่ว่าออกเทนมันไม่อาจจะไม่ได้ครับในการจ่ายไฟมันก็เลยสั่งให้ตัดไป
อ๋อ โอ้ครับครับ ครับ อ๋อแล้วก็รูปเครื่องเนี่ยบางทีมันตอนที่มีอาการเนี่ยรูปเครื่องจะติดส่วนตอนเนี้ยก็คือไม่กล้าขับไปไหนก็คือสตาร์ทเครื่องอย่างเดียวติดติดแล้วก็รูปเครื่องก็หายไปฮะ
นะครับ นี่แหละครับคือออกเทนมันได้แล้วนะครับตอนนี้เพราะว่า
อ๋อโอเค
น้ำมันเข้าไปเต็มถังและออกเทนมันเป็น
ครับ
full octane แล้วครับตรงนี้มัน 100% แล้ว
โอ้
แต่ว่าก็ยังมีน้ำมันเน่าอยู่อันนี้ควรถ่ายออกดีกว่า
โอเคครับ ครับ โอเคครับครับขอบคุณพี่หมอมากครับ
นะ ครับยินดีครับพี่ใหญ่ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ใหญ่โทรจากจังหวัดไหนครับ
จากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพครับเชิญครับ
ครับผมของผมซิตี้ปี 2008นะครับเกิดอาการเวลาเหยียบคันเร่งเวลากดคันเร่งแล้วรถจะมีอาการกระตุกอย่างชัดเจนเป็นบางจังหวะของการเหยียบคันเร่ง
ครับ ครับ กระตุก กระตุกกระตุก
ครับผมแต่ถ้าขับแบบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแบบแตะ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 ปล่อยแตะปล่อยจะไม่เป็นแต่ถ้าเกิดอยากจะกดเร่งแซงอะไรเงี้ยรถจะกระตุกทันทีเลย
กระตุกกันทีไม่ได้
และถ้าเกิด
ฮะ
และถ้าเกิดใส่อารมณ์แบบกระทืบกระทืบไปแรงๆปุ๊บรถจะขึ้นไอ้เครื่องยนต์ engine แล้วก็เข้าข้างทางแล้วก็เครื่องดับเลยครับ
อ๋ออย่างนั้นก็ แสดงว่าเป็นเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับในการตอบสนองไม่ top speed ก็คือไม่ให้มีการเร่งอย่างทันทีทันใด นะครับ
ใช่ครับก็คือเลี้ยงสามารถเลี้ยงความเร่งไว้ที่80 90แต่ถ้าอยากจะขึ้นไปเป็น100 110เขาจะเริ่มไม่ตอบสนองครับ
ครับ แล้วพี่ใหญ่ไปเช็คอะไรมาบ้างหรือยังเนี่ย อันนี้
ก็ปีกเบื้องต้นก็ล้างลิ้นปีกผีเสื้อธรรมดาครับส่วนระบบอื่นยังไม่ได้เช็คอะไรครับ
ล้างปีกผีเสื้อไม่เกี่ยวครับล้างปีกผีเสื้อนี่ไม่เกี่ยวเพราะว่าปีกผีเสื้อเนี่ยหรือ
ครับผม
idle speed เนี่ยมีหน้าที่คุมรอบนะครับอันนั้นคือจอดอยู่เฉยๆและรอบเครื่อง
ครับผม
RPM อะครับวัดรอบหอบพืวาดพืวาดพืวาดนะฮะอันนั้นน่ะคือ
จอดเฉยๆรอบเครื่องปกติครับ
เนี่ยคืออาการของลิ้นปีกผีเสื้อ นะฮะแต่ว่าพี่ใหญ่ไปล้างมาอันนี้ไม่เกี่ยวกับอาการเลยนะครับอาการแบบนี้
ครับผม ผมสงสัยหัวฉีดอยู่อะครับพี่หมอ
เดี๋ยวครับก็จริงแล้วมันก็มีส่วนฮะถ้าจะเช็คหัวฉีดเนี่ยพี่ใหญ่ต้องไปดูที่ท่อไอเสีย พรุ่งนี้ตอนเช้า ไปดูให้พี่หมอหน่อยว่าก่อนติดเครื่องนะครับก่อนติดเครื่อง ไปเอานิ้วนะฮะลูดดูนิ้วชี้นิ้วกลางก็ได้ลูดที่ปลายท่อก่อนติดเครื่องนะฮะอย่าไปติดเครื่องนะติดเครื่องเดี๋ยวมือพอง นะครับแล้วมันจะมีน้ำออกมาเดี๋ยวเช็คไม่ได้ลูดออกมาว่า
รูดด้านในใช่ไหมครับ
ลูดด้านในท่อไอเสียครับที่ปลายท่อกันชนนะครับ
ครับผมครับผม
ว่ามีเขม่าวดำไหม ถ้ามีเขม่าวดำนะครับก็แสดงว่าหัวฉีดอาจจะมีการฉีดไม่เป็นฝอยละออง นะครับตรงนี้เกิดจากสำลักน้ำมันนะครับอันนี้เผาไหม้ไม่หมดก็ออกมาเป็นเขม่าวสีดำออกท่อไอเสีย นะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน นะอันนี้นะอันนี้นี่คือเอาไว้ก่อน
ครับผม
พรุ่งนี้ไปเช็คดูก่อนอันนี้ส่วนอันต่อไปหัวเทียน เปลี่ยนมาหรือยังครับเช็คมาหรือยัง
ยังเลยครับรถตอนนี้ไม่190,000กำลังจะย่าง 200,000ครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วจำได้ไหมว่าไม่ได้เปลี่ยนมากี่ปีหรือกี่หมื่นกิโลแล้วเนี่ย
จำไม่ได้ครับพอดีให้หลานไปใช้งานอยู่พักหนึ่งครับก็เลยใช้กลายเป็นไม่ใช่รถมือเดียว
อ๋อให้หลานไปใช้ นี่แหละครับพี่หมอต้องบอกว่าถ้าดูรายการDoctorCarแล้วเอางานเล็กๆก่อนครับงานใหญ่ๆช่างนี่ต้องบอกว่าเข้าทางเขาเลยถ้าไปบอกเรื่องหัวฉีดเขาเปลี่ยนเลยไม่หายเราเป็นเสียตังค์ฟรีเอาไปดูหัวเทียนนะครับแกะหัวเทียนดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเช็คที่ตัวถ้อยเสียเสร็จแล้วก็ไปเช็คที่หัวเทียนถ้าหัวเทียนห่างก็เขี้ยวห่างนะครับก็เป็นไปได้กับการเผาไหม้ไม่หมดถ้อยเสียก็ดำเหมือนกันอันนี้
หัวเทียนของผมมันมีกี่หัวครับ
สี่หัวครับมีสี่หัว
ครับผม
นะครับไปให้ช่างเขาเช็คดูครับว่าหัวเทียน เขี้ยวห่างไหมหรือว่าเขี้ยวกุดไหมถ้าเขี้ยวห่างเขี้ยวกุดเปลี่ยนไปเลยครับอาการจะฟื้นคืนชีพกลับมาเลยครับทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมหมด อันนี้นะครับ สำคัญมากๆเอาวันนี้ดูก่อนเพราะว่าในการเติมคันเร่ง top speed เติมคันเร่งปุ๊บเครื่องยนต์ไม่ให้ตอบสนองก็แสดงว่ามันเผาไหม้ไม่ไหว นะครับเผาไหม้ไม่ไหวเกิดจากไฟก็เป็นไปได้เกิดจากน้ำมันก็เป็นไปได้ เอาหัวเทียนก่อนครับพี่ใหญ่ครับนะครับขอบพระคุณครับพี่ใหญ่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ครับผมครับผม
ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับพี่หมอช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ให้ประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้แน่นอนครับทุกวันพุธ2 ทุ่มนะครับท่านโทรเข้ามาไลฟ์สดได้เลยนะครับกับพี่หมอDoctorCarตอบกันสดๆไม่มีเตรียมไม่มีสคริปต์นะครับท่านจะถามคำถามอะไรมาพี่หมอไม่ทราบนะครับตรงนี้พี่หมอเอาประสบการณ์ที่เป็นช่างซ่อมรถมา30 กว่าปีครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับในเบรกหน้ามีอะไรท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวพี่หมอจะจัดเต็มในเบรกหน้าครับ ในเรื่องของฝุ่นนั้นโอ้โหบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยก็เป็นห่วงเป็นใยเหมือนกับรายการDoctorCarนั่นแหละครับนะฮะแต่ว่าที่บริษัทไทยพัฒนาประกันภัยนั้นเป็นห่วงมากกว่าก็คือรถที่ใช้บนท้องถนนนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับต่างประเทศเขาต้องมีประกันภัยรถยนต์ทุกคันนะครับแต่เมืองไทยนั้นยังไม่มีต่อตอนนี้พี่หมอDoctorCarมีให้ท่านได้เลือกแล้วครับต้องใช้ประกันภัยของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยกันเลยครับมาตรฐานขนาดไหนไปฟังจากท่านผู้บริหารกันเลยดีกว่าครับ
70 กว่าปีนี้ก็จะมีอยู่ ไม่กี่บริษัท
ครับ
ในช่วงที่ วงการประกันภัยเนี่ยได้เกิดขึ้นมานะครับ
ครับ
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็อยู่มาได้อย่างยั่งยืนจนถึงทุกวันนี้
ผมดูแลด้านของการบริการหลังการขายก็คือด้านของสินไหมรถยนต์ด้วยประสบการณ์ที่บริษัทดำเนินธุรกิจด้านประกันภัยรถยนต์
ครับ
แต่จริงๆเราทำทุกแขนงของวินาศภัยนะครับมีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย
อ่าฮะอ๋อ ครับ
ภัยทางทะเลการขนส่ง
ครับ
ภัยเบ็ดเตล็ดอะไรต่างๆเนี่ยครบแต่เรื่องรถยนต์เนี่ยมันเป็นตัวหลักประสบการณ์เรายาวนานมากเพราะฉะนั้น
ครับ
ตั้งแต่ในยุคเก่าๆที่เราทำประกันภัยรถยนต์สมัยยังไม่มีการทำภาคบังคับเราก็เติบโตอยู่ในอันดับ
ครับ
top 10 ของประเทศอยู่แล้วนะความต้องการของคนไทยเนี่ยเราเป็นบริษัทคนไทยอย่างที่พี่หมอพูดเมื่อสักครู่
อ่า 70 กว่าปีอะรู้เลยว่าคนไทยต้องการอะไรถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้น เราเข้าใจคนไทยมากที่สุดและเราก็พยายามที่จะทำให้ลูกค้าของเราที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยเข้าถึงการประกันภัย
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเอาบริการหลังการขายไม่ว่าจะด้านของการเกิดอุบัติเหตุก็ดีการดูแล การใช้รถใช้ถนนรถเสียรถเสียหายฉุกเฉินอะไรต่างๆ
รถเสียเกี่ยวอะไรกับประกันภัยนะครับ
อันนี้คือเป็นมิติใหม่ของ การประกันภัยที่เราเห็นความสำคัญนะครับ
ครับ
ด้านการประกันภัยเราเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลลูกค้าเราก็ต่อเมื่อมีอุบัติเหตุ
ครับ
การเฉี่ยวชนกันการพลิกคว่ำตกถนนอะไรต่างๆ
ใช่ ถูกต้องครับ
แต่เวลาที่รถเขาเสียฉุกเฉินเช่นขับไปแล้วเกิดเสียหายจากเครื่องยนต์ก็ดี
อ่า
แบตเตอรี่หมดจอดไว้แล้วสตาร์ทไม่ติดหรือแม้กระทั่งการลืมกุญแจรถแล้วเข้ารถไม่ได้
ครับ ฮะ
น้ำมันหมดบนทางด่วนอย่างเงี้ย
ครับ
หลายสิ่ง
น้ำมันหมดด้วย
อันนี้เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วด้านการประกันภัยไม่เคยเข้าถึงนะ อันนี้เราผนวกบริการเรียกว่าการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยเข้าไปเป็นรวมให้กับลูกค้าเรา
ไม่มี
นี่คือสิ่งที่เราพยายามนึกถึงการบริการว่า
ครับ
ทำยังไงให้ผู้ใช้บริการของเราเนี่ย ได้รับการครอบคลุมให้มากที่สุดไม่ใช่เฉพาะอุบัติเหตุอันนี้คร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะพี่หมอครับ
อ่าฮะ ครับ อีกท่านหนึ่งครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมอัศพงศ์นะครับ ผมก็อยู่ในฝ่ายปฏิบัติการครับของสำนักงานใหญ่ เกี่ยวกับการทำงานโรงงานเกี่ยวของบริษัทครับผม
ที่ประสานงาน
ครับใช่ครับ
นะครับประสานงานติดต่อให้ได้รวดเร็วแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าโอ้โหนี่แหละครับนะฮะคุณภูมิครับ
ครับผม
ก็ในส่วนของภูมิเองก็จะดูแลสาขาที่เรามีเนี่ยเกือบ
ครับ
40 แห่งทั่วประเทศ หลักๆเลยเป็นเรื่องของตัวแทนที่ขาย
ครับ
ตอนนี้บริษัทก็มีเกือบ 10,000 รายกระจายอยู่ทั่วประเทศ
โอ้โห
ที่คนไทยเราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็มีคนดูแลอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ซึ่งเราเองเนี่ยก็จะ support สนับสนุนกลุ่มตัวแทนเนี่ย
ครับ
70 กว่าจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
อีกทีหนึ่งนะครับ
สุดยอดครับขอบพระคุณมากๆครับทุกท่านครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆครับนี่แหละครับประกันภัยของไทยพัฒนาประกันภัยไม่ใช่มีแค่รถยนต์อย่างเดียวนะครับมีหลากหลายทุกประกันเลยครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการDoctorCarที่สนับสนุนกันมา10 กว่าปีครับ ขอบคุณเสี่ยอ้ำครับ CL อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับขอบคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศนะครับขอบคุณเสี่ยโอครับ SST Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง DTM ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ DoctorCar นำเข้ามาจากต่างประเทศเหมาะกับรถที่ใช้อยู่ในเมืองร้อนอย่างประเทศไทยนี่แหละครับต้องใช้น้ำมันเครื่องของพี่หมอ DoctorCar เลยครับยี่ห้อ DTM ครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ DoctorCar ได้เลยครับที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับอยู่สุขุมวิท107 ปากซอยแบริ่ง 68 ครับขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 นะครับแล้วก็ติดตามพี่หมอได้เลยครับทางสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint ทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45 นะฮะถ้าท่านเดือดร้อนเรื่องรถก็มีไลฟ์สดนะครับพี่หมอจะไลฟ์สดทุกวันพุธ 2 ทุ่มครับโทรเข้ามาคุยกับพี่หมอได้เลยครับแล้วก็ทาง YouTube doctorcar channel ครับทาง TikTok doctorcar ครับและทาง Instagram doctorcar 23ครับและก็ทางวิทยุคลื่น FM 97 MHz ทุกวันเสาร์ 10 โมงถึง 11 โมงเช้านะครับเอาละครับวันนี้ก็อัดเต็มให้เห็นๆแล้วครับในเรื่องของยานยนต์นะครับที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆล้ำๆเลยครับนะฮะก็จะพบกับพี่หมอได้ทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45 เหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่หมอ DoctorCar และก็ทีมงานขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆและขอให้ทุกท่านรถไม่พังนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ